แนวข้อสอบวินัยและการรักษาวินัยชุดที่ ห้า นะครับ ข้อ สี่สิบเอ็ด โทษทางวินัยของข้าราชการครูในข้อใดเป็นโทษร้ายแรงกอไก่ภาคทัณฑ์ลดเงินเดือนขอไข่ตักเตือนตัดเงินเดือนคอควายปลดออกไล่ออกงองูตัดเงินเดือนลดเงินเดือน เฉลยนะครับข้อนี้ตอบคอควายนะครับโทษทางวินัยของข้าราชการครูที่เป็นโทษร้ายแรงก็คือปลดออกและไล่ออกนะครับ ข้อ สี่สิบสอง ตำแหน่งครูถูกลงโทษทางวินัยไม่ร้ายแรงก็มีสิทธิอุทธรณ์ต่อใครกอไก่สปท ขอไข่กปท คอควายกคสงองูกสจ เฉลยนะครับข้อนี้ตอบงองูนะครับตำแหน่งครูถูกลงโทษทางวินัยไม่ร้ายแรงมีสิทธิอุทธรณ์ต่อกสจนะครับ ข้อ สี่สิบสาม ตำแหน่งครูถูกลงโทษทางวินัยร้ายแรงมีสิทธิอุทธรณ์ต่อใครกอไก่สปท ขอไข่กปท คอควายกคสงองูกสจ เฉลยนะครับข้อนี้ตอบคอควายนะครับตำแหน่งครูถูกลงโทษทางวินัยร้ายแรงมีสิทธิอุทธรณ์ต่อกคสนะครับ ข้อ สี่สิบสี่ ถ้าผู้ถูกสั่งให้ออกเห็นว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมก็มีสิทธิร้องทุกข์ต่อใครกอไก่สปท ขอไข่กปท คอควายกคสงองูกสจ เฉลยนะครับข้อนี้ตอบคอควายนะครับถ้าผู้ถูกสั่งให้ออกเห็นว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมก็มีสิทธิ์ร้องทุกข์ต่อกคสนะครับ ข้อ สี่สิบห้า การร้องทุกข์จะดำเนินการภายในกี่วันนับแต่วันเกิดเหตุแห่งการร้องทุกข์กไก่เจ็ดวันขอไข่สิบห้าวันคอควายสามสิบวันงองูหกสิบวัน เฉลยนะครับข้อนี้ตอบคอควายนะครับการร้องทุกข์จะดำเนินการภายในสามสิบวันนะครับนับแต่วันเกิดเหตุแห่งการร้องทุกข์นะฮะ ข้อ สี่สิบหก การอุทธรณ์คำสั่งลงโทษทางวินัยต้องดำเนินการภายในกี่วันนับแต่วันได้รับแจ้งคำสั่งกไก่เจ็ดวันขอไข่สิบห้าวันคอควายสามสิบวันงองูหกสิบวัน เฉลยนะครับข้อนี้ตอบคอควายนะครับการอุทธรณ์คำสั่งลงโทษทางวินัยต้องดำเนินการภายในสามสิบวันนับแต่วันที่ได้รับแจ้งคำสั่งนะครับ ข้อ สี่สิบเจ็ด การลาออกต้องทำเป็นหนังสือต้องยื่นล่วงหน้าไม่น้อยกว่ากี่วันกไก่เจ็ดวันขอไข่สิบห้าวันคอควายสามสิบวันงองูหกสิบวัน เฉลยนะครับข้อนี้ตอบคอควายนะครับการลาออกต้องทำเป็นหนังสือและต้องยื่นล่วงหน้าไม่น้อยกว่าสามสิบวันนะครับ ข้อ สี่สิบแปด ผู้บังคับบัญชาสามารถยับยั้งการลาออกได้ไม่เกินกี่วันกอไก่ สิบห้า วัน ขอไข่ สามสิบ วัน คอควาย หกสิบ วัน งองู เก้าสิบ วัน เฉลยนะครับ ข้อนี้ตอบงองูนะครับ ผู้บังคับบัญชาสามารถยับยั้งการลาออกได้ไม่เกิน เก้าสิบ วันนะครับ ข้อ สี่สิบเก้า การลาออกแบบใดที่มีผลนับตั้งแต่วันที่ผู้นั้นขอลาออกกอไก่การลาออกไปเปิดธุรกิจ ขอไข่การลาออกเพื่อดำรงตำแหน่งทางการเมือง คอควายการลาออกไปเลี้ยงดูบิดามารดา งองู การลาออกไปรับใช้ชาติ เฉลยนะครับ ข้อนี้ตอบขอไข่นะครับ การลาออกเพื่อดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะครับ มีผลนับตั้งแต่วันที่ผู้นั้นขอลาออกนะฮะ ข้อ ห้าสิบ ถูกสั่งลงโทษปลดออกสามารถมีสิทธิ์ตามข้อใดกอไก่มีสิทธิ์ได้รับบำเหน็จ ขอไข่มีสิทธิ์ได้รับบำนาญ คอควายมีสิทธิ์ได้รับบำเหน็จบำนาญ งองูไม่มีสิทธิ์ได้รับบำเหน็จบำนาญ เฉลยนะครับ ข้อนี้ตอบคอควายนะครับ ผู้ถูกสั่งลงโทษปลดออกสามารถมีสิทธิ์ได้รับบำเหน็จบำนาญนะครับ แล้วพบกับแนวข้อสอบวินัยและการรักษาวินัยในชุดที่ หก ต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ